สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham Family ครับวันนี้มาชมนะครับการใส่ครอบ Terrace หรือดาดฟ้านะครับ ของบ้านนะครับทรง มินิมอลของผมนะครับที่หลังเล็กนะครับที่ติดอยู่กับทรงนอร์ดิกนะครับวันนี้ใส่ครอบนะครับ ไปดูนะครับว่าช่างเขาใส่ยังไงจะใส่แล้วจะดูดีขนาดไหนนะครับผมซื้อขอบสีส้มมานะครับ พร้อมกับ ขอบสี เหลืองนะครับกันสาดนะครับข้างบนนะครับกันสาดไปชมกันเลยครับ
ครับ
นี่ครับบ้านมินิมอลของผมนะครับอยู่ใก
ตอนนี้ช่างกำลังปิดขอบนะครับปิดขอบครอบข้าง
ล้กับบ้านหลัง นอร์ดิกหลังใหญ่นะครับตอนนี้ช่างเบิ้มกำลังใส่ครอบสีเหลืองนะครับตรงช่องระหว่างรอยต่อหลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับ
ไม่ให้น้ำกระเซ็นเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเลยครับ
นี่ครับคือส่วนของ แผ่นพื้นนะครับหนา10 เซนนะครับของแผ่นพื้นปิงปองนะครับ ที่มองเห็นเป็นโฟมขาวๆนี่ครับเดี๋ยวผมต้องใส่ครอบนะครับช่างเบิ้มกำลังจะใส่ครอบ ชั้นบนก่อนนะครับ ซึ่งเป็นครอบสีส้มนะครับ ซึ่งผมไปสั่งซื้อมาจากร้านเมทัลชีตนะครับปกติเขาใส่ครอบของ ตัว U นะครับตัว U อลูมิเนียมนะครับแจ็คสันนะครับแต่ผมประดิษฐ์ใส่นะครับเพื่อความประหยัดลงมาอีกนะครับแล้วก็ได้สีสันสวยงาม ก็คือไปสั่งให้เขาทำครอบสีมานะครับ ตอนนี้ช่างเบิ้มกำลังจะใส่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ครับนี่ครอบสีส้มเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะปูกระเบื้องทับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วนะครับกระเบื้องก็จะอยู่บนหลังของครอบตัวนี้ สบายเลยครับนี่ครับครอบปิดกันรั่วนะครับ ใช้วิธีการผ่านะครับผ่าผนังด้านข้างแล้วก็แหย่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็อัดด้วยซิลิโคน นะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับด้านบน Terrace ตรงนี้ก็จะ กว้างพอสมควรนะครับนี่ใช้แผ่นพื้น ของปิงปองเลยนะ ปิงปองแล้วก็ปูทับด้วยเทปซะก่อนนะครับ ทากาวอัดเข้าไปแล้วก็ปูทับด้วยเทปตรงนี้ นะครับปูทับด้วยเทปตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องออกมา ปูกระเบื้องออกมาให้สวยงาม เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ยามเย็นได้นะครับ ตอนเย็นๆพักผ่อนหย่อนใจได้ นะครับ เทคนิคการใส่ครอบของช่างเบิ้มก็จะ ทำหักมุมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันรับกันเป็นฉาก นะครับ สีส้มสวยที่กรรไกรนะครับกรรไกรตัดสังกะสี นะครับในการแหวกแล้วก็ดัดฉากก็ ใช้เหล็กนี่แหละ ซึ่งมันได้ฉากอยู่แล้วนะครับ มาดัด นี่ครับ เพื่อไม่ให้มันรั่วนะครับเราก็แหวกผนังเข้าไปหาโฟมเลย แล้วก็ยัดนะครับ แผ่นเข้าไป ประมาณเซน2 เซนนะครับก็เรียบร้อย
ในยิงไปนะ
แล้วก็ยาแนวด้วยซิลิโคนก็จบนะครับ ตรงเสาที่เราแหวกไม่ได้เราก็ผ่าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และอัดซิลิโคนหนาๆเอานะครับก็น่าจะอยู่ครับ นี่ครับดัดฉากเข้ามา ก็จะครอบพอดีเลยนะครับ ช่างเบิ้มนี่แกมีไอเดียดีนะครับ ปรับปรุงแก้ไข ตามหน้างานได้ตลอด นี่ครับ เสร็จแล้วช่างเบิ้มก็จะเอาเข้ามาในร่องนี้นะ นี่ครับให้มันรับกัน นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ต้องหักอีกใช่ไหม
เออหักคือกัน
หักอีกเหมือนเดิมให้มันได้ฉาก สุดยอดเลยครับ นี่ครับเทคนิคการใส่ครอบก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆต้องจัดฉาก ให้ดี มุมหลบอะไรต่างๆเราต้องมีเครื่องมือให้พร้อม มีกรรไกรตัดสังกะสีอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่าเมทัลชีทจะเป็นเส้นบางๆ แต่ก็ทำได้ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ใส่ฉากเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาครอบเลยนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงครับ ตอนนี้เราต้องตัดออกอีกนะครับ ส่วนที่เหลือของพื้นนะครับแผ่นพื้นเราตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะใส่แผ่นครอบ มันจะได้ไม่ซ้ำกัน เหลือออกให้หมดเลยครับ ที่เหลือออกมาประมาณ10 เซนนะครับ ที่เขาเผื่อไว้ให้เราเวลาใส่แผ่นแล้วมันจะ มาเกยกันนะครับเราตัดออกให้หมดเลย นะครับช่างปันก็จัดการให้ละ นี่ครับ ช่างเบิ่มใส่แผ่นครอบก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับสวยงามครับได้ฉากสวย ไม่ธรรมดาครับฝีมือ โอเคครับ จากนั้นก็ยิงเลยครับเพื่อนๆได้ฉากแล้วก็ยิงเลยครับ
คือเลาะเดี๋ยวเนาะไวเวิร์นเนี่ยเนาะ
ยึดด้วยริเวต
เดี๋ยว
สนิทเรียบร้อย
ไปไหนล่ะ
นี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะ ได้นี่นะครับประมาณนี้ครับ
ขีดได้แล้วก็ ย่อยจังน้อย
ได้ประมาณนี้ครับ Terrace ผมนะครับเดี๋ยวก็ปูกระเบื้อง แล้วก็ใส่ราวกันตกก็สุดยอดแล้ว
ก็ได้ที่เท่าไหร่ คมไว้
นี่ครับใส่กรอบแล้วนะครับนี่ด้านหลังครับ
เดี๋ยวทางนี้จูแล้ว
ใส่กรอบก็จะสวยทันทีเลย
นี่เล็กตัวกลางนี่นะ
ช่างปั่นอยู่ข้างบนครับ ใส่หักโอ้โหมืออาชีพมากนะครับ
ทางนั้นจูแล้วทางนั้น
ช่างปั่นไม่ธรรมดา
จูไปแล้วยังแค่ตัวกลางนี่แหละทางนี้ก็จูแล้ว
นี่ครับใส่ครบแล้วนะครับนี่ สำเร็จแล้วนะครับ ขอบข้างบน เหลือตัวล่างนะครับตัวล่างนี่ก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ ตรงหลังเล็กนะครับตรงที่ผมจะเอาไว้รับแขกนะครับ ช่างปันใส่ละ นี่ครับผมใส่หน้าต่างนะครับถ้าไม่ใส่หน้าต่างมันจะเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ <laughs> เป็นหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ช่างเบิ้มกำลังถ่ายขออภัยครับ ครับผมตอนนี้ช่างเบิ้มกำลังปูกระเบื้องนะครับเพื่อนๆตรง Terrace ด้านบนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะปูกระเบื้องทับเลยนะครับ ทับเลยโอ้นี่มืออาชีพต้องมีการขึงเชือกขึงอะไรนะครับถ้าเป็นผมนี่ปูไปเลยนะครับสุดท้ายน้ำก็ขังตรงกลาง <laughs> แต่ถ้ามืออาชีพนี่เขาจะจับระดับ นี่ครับนี่ลายกระเบื้องของเรานะครับ ข้างๆเป็นหินนะครับ ลายสวยเลยด้านกลางก็เป็นหิน ออกแบบมาแล้วอยู่ในหัวช่างเบิ้มใช่ไหมครับ ออกแบบมาแล้ว นี่เป็นปูนที่เราใส่หนาหน่อยนะครับเพราะว่าอะไร กันรั่วเนาะปรับระดับไปในตัวด้วยเนาะ นี่ครับพื้นของปิงปองนี่รับน้ำหนักขนาดไหนครับเพื่อนเราคิดดูครับเนี่ย ปกติใส่ปูนกาวบางๆนะครับปูก็ได้แต่ปรับระดับ ยากนิดหน่อย เนี่ยใส่ปูนเยอะๆขนาดนี้ทรายขนาดนี้ยังรับน้ำหนักได้สบายครับ คานข้างล่างนั้นผมใช้ความห่าง เท่าไหร่1.50 เมตรเนาะ1.50 เมตรนะครับ รับพื้น1.50 เมตร ได้สบายครับ นี่ครับ เดี๋ยวปูกระเบื้องเสร็จ นะครับก็ทำราวกันตก ก็สบายขึ้นมานั่งลมเย็นสบายครับ นี่ครับบรรยากาศข้างบนครับมองไปบ่อน้ำ สาธารณะอยู่ด้านหน้านะครับ สบายเลยเย็นสบาย นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นบ่อน้ำของผมเองนะครับ ตัวเล็กมีบัวแดงนี่ก็เป็นทุ่งนานะครับล้อมรอบ ด้วยต้นข้าวนะครับกำลังออกรวง ต้นข้าวกำลังออกรวง นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ ทางเบิ่มปูกระเบื้องนะครับใช้ค้อนยางไหมผมมีค้อนยางให้ยืม
นี่อันนี้ก็ได้อยู่
นะ
มันบ่ได้เคาะแห้งปานใด
ค้อนยางนี่จะเป็นค้อนที่เหมาะกับการปูกระเบื้องโดยเฉพาะ นะครับเป็นลายหินนะครับ เป็นกระเบื้องปูพื้น ให้มีหิน เพื่อไม่ให้ลื่นนะครับ เวลาหน้าฝนเนาะ เราพยายามจำลองบรรยากาศ ให้เหมือนธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ ช่างเบิ่มกับปูเนี่ยน่าจะเสร็จเนาะวันนี้เนาะ ดูแล้วเนาะสองแถว ไม่เสร็จก็นิดนึงเนาะ
อืม
ฝั่งนี้ก็อีกประมาณ2แถวครับเพื่อนๆ อันนี้ช่างปันหมดปูมาตรงนี้โอ้ปูสองคนสบาย
เดี๋ยวมันแดดเนาะ
มันแดดต้องมาช่วยกันปูข้างบนนะครับ
แดดตรงนี้ข้างล่าง
เรื่องงานปูนี้ไม่ต้องห่วงนะครับช่างปันนี่ถนัดมาก นะครับ มวยปูนมวยปูน ช่างเบิ่มนี่มวยนั่นครับ มวยแก้ไขปัญหา นี่ครับ ผสมปูนนี่สูตรอะไรครับปูนก่อนนี่ ทรายกี่คุ
10
ชาย10ปูนครึ่งกระสอบ
ทุนสอบหนึ่งละ
ปูน1กระสอบทราย10 นะครับ
มันจึงเหนียวนะ
น้ำประมาณ 3-4 คู่ถัง
เอาไว้เบิ่งเอาอันไปเรื่อยๆแล้วแต่มัก
ดูตามสถานการณ์แล้วแต่คนชอบบางคนก็ปูนเหลวเนาะ
อืม
ครับ
นี่เบิ่งแช่น้ำมันสิจัดได้ไหมน่านแห้ง
นี่ครับ ใช่ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ นี่ครับขอบ
เหยียบได้อย่าเหยียบได้
เมื่อวานที่เราใส่ครอบไปแล้วนะครับสีส้ม สวยเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทำ Terrace นะครับดาดฟ้าสวยๆปูกระเบื้องเสร็จ นะครับ ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham Familyด้วยนะครับ จะอัปเดตการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกผสมมินิมอลให้ชมตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม